พี่
อะไรปิดตาอยู่
หันไป
แล้วกูจะหยิบถึงได้ไงไกลก็ไกล
ยังไงก็สีเดียวกันนี่
เดี๋ยวนะพร้อมกันแล้วค่อยหยิบไง
เออ
เดี๋ยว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 
คือมันสีเดียวกันมึงจะให้กูลืมตาทำไม
เดี๋ยว อุ้ยทำไมมันยับอ่ะ อ่ะอ่ะ เอาหันมา
อุ้ยตื่นเต้นมาก
หยิบเลย
แล้วก็ต้องอยู่ตรงไหนอะหยิบเลยเหรอหยิบเลยนะ
เลย
หนึ่งสองสาม
หยิบโอเค
คืออะไรอ่ะ ต่อไปใครอ่ะอุ้ยอุ้ยมันนอนด้วยอ่ะ
นี่ตาตา
อุ้ยมันเป็นน้ำ
เขย่าได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เป็นนมแน่เลย
ไอ้เหี้ย gift set เหมือนที่ให้ตามงานโรงแรมเลยวะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยทำไม
ถ้ามันเบาอ่ะมาม่าชัวร์
อุ้ยทำไมของอีไอ้ที่มึงกินมันอะไรของกูคนเบามึงลองมึงลองมึงลอง
ไอ้เหี้ยมึงมึงเอาส้มมาปะเนี่ย เห็นกูชอบกินส้มแล้วเอาส้มมาเลยดิ
ทำไมของกูมันเบาจังอ่ะของใครต่อไปของใครคนที่
เอาไปหอยครีม
เฮ้ย เฮ้ยห้ามดู
โอ้ยเราก็จับแล้ว
อันนี้ต้องแย่งนะเว้ย
เอาออกไปดิเกะกะ
อันนี้ต้องแย่งนะ
เออ
มึงต้องจับให้เช็คด้วยนะ
เออไอ้เหี้ยนี่หยิบสามชิ้นนี่สัตว์โกง
หนึ่งสองสาม
เบาๆนะ
แล้วทำไมกูได้ล่ะ
ก็ครีมไม่หยิบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีอะไรเส้น เนี่ยพอดี
อีเหี้ยนี่แรกไอ้สัส
ตอนแรกกูได้อันนี้ด้วย ตอนแรกกูได้อันนี้
ไอ้เหี้ยแม่งแรก
เร็วไอ้ตาของมึงอ่ะ ของมึงอ่ะ เร็วของมึงอ่ะเร็ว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 
หัวเดียว
เรากินยำกันไง
หนึ่ง
เบาๆนะกูกูกลัว
เดี๋ยวเบาเบาๆนะ
กูคนเขาด่า
เดี๋ยวกูตาย
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ทำไมกูได้เหี้ยอย่างนี้ ใครแย่งของกูไปไว้สัตว์
เขียนช่วยกูด้วย กูแพ้อยู่ตรงนี้แล้วกูรู้สึกไม่ดี
ไอ้เหี้ย
มีเงียบเงียบก็ได้ไอ้เหี้ย
ใครเอากูไทยกูไปไว้เหี้ย
มามามาเร็วเร็วมาของกูเร็วเร็วเร็ว
เหี้ยนี่เอากูไทยกูไป
ใครแรกโกงให้มัน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ย
แล้วของกูล่ะ
เฮ้ย อุ้ยทำไมกินได้สองอัน
ได้หรอไหม